ตอนเช้าบ่นกันบ่ายมาเลขกระจายเลย
เออออกมาซะเรียบร้อย
นั่นแหละ
ข้างลากไก่มันเสียดายแม่ไม่เห็นแม่ขับรถ แต่แม่นึกอยากซื้อ33เลย ดูนี่แปลกๆ
นี่แก้วก็ย่ายวะ
ฮะ
แก้วก็ย่ายวะ
ย้ายแต่พี่ไม่ได้ให้ ที่คุยกันแล้วว่าคอนะบิดแต่ บิดไม่มาลักษณะมาอย่างนี้แล้วบิดออก
สีขาวแกอยู่ตรงนี้แหละเพราะขนลุก แต่
ใช่เขาออกมาอย่างเงี้ยมันนั่นเลยคือไปขยุ่ม
เดี๋ยว
ตอนสร้างเขามาจัดเรื่องเองคนน่ะเขาหัวมันไหนงามไหนกับงาม
ไปนี่ เครน
สวัสดีแม่ทุกคน
รถเทียบยังไงเก่งก็ได้
ครับ
เทียบที่รู้คนมันทำไม่ได้ เอ้ยสวยอยู่นะเธอ92 55เอ้ย5ออกบ่อยนะเราอ่ะ55 92เนี่ย
นี่ไงบอกให้ซื้อรัฐบาล92เนี่ย
เออ
รัฐบาลไทยไปซื้อ95 92เนี่ย92 95เนี่ย
สวย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ พาดูปู่นะปู่ยังไม่มีเสียน พาดูปู่นะ
ไปดูทางนู้น ช่างเนี่ยดู
ฮะ ได้ ตรงเนี้ยอยู่ตรงแกอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่ามองมาจากนั้นขนลุก
ถ้าจะฟังเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้มันห่างไป
พี่แชร์ก็ในกลุ่ม ลงในไลน์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เพจไม้เอกนะ วันนี้พามาดูความงามของปู่นะอันนี้คือปู่จะ มาไกลมากนะเพราะคือมาจากจังหวัดขอนแก่นแล้ว ชำรุดนะก็คือ มาระยองครับมา2 วัน ปู่นิลกาฬนี่คือชำรุดมากต้องได้รับการซ่อมแซม คือต้อง พิธีบวงสรวงวันที่11นะครับ แต่ว่า อันนี้จะเป็นปู่ศรีสุโธนะ เข้ามาแล้วแม่ฝากกดแชร์ด้วย เห็นไหมว่าชำรุดหมดเลยนะ ขอบคุณแม่ป้าพี่ๆทุกคนนะที่ร่วมบุญ สร้างปู่มานะครับถ้าไม่มีบุญถ้าไม่มี แม่ป้าพี่ๆช่วยร่วมกันสร้างนะก็ไม่สำเร็จนะ ก็ขออนุโมทนาบุญขอให้ได้กลับไปเยอะๆอย่างรวยขอให้ปู่ย่าเมตตาเด้อ อันนี้จะเป็นปู่ อันนี้จะเป็นแม่ย่าศรีปทุมมานะ อันนั้นจะ องค์ดำน่าจะเป็นปู่นิลกาฬ แล้วบังเอิญนะผมบอกเลยเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย งวดนี้รัฐบาลนะไปหาซื้อลอตเตอรี่59กับ 9559 9229ไว้นะ บังเอิญเลขรถตรงเป๊ะเลยวันนี้ซื้อลาวซื้อน้อยด้วย เพิ่งปล่อยในกลุ่มไปวันนี้เองครับ เดี๋ยวให้ดู เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย100 คนเร็วเร็วเร็ว เลขทะเบียนสวยมาก เลขทะเบียนสวยมากครับ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วย มันไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวมาคุยตรงนี้ สวัสดีกับ82คนดูนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย ทะเบียนรถนะครับตรงกับเลขรัฐบาลเลยเลขลอตเตอรี่นะไปหาซื้อลอตเตอรี่ด้วย ผมกะว่าจะเอามาไลฟ์เรานะวันนี้แต่ว่ามา เป๊ะเลยครับงวดนี้นะรัฐบาลนะผมว่ามี9อันนี้ไม่ได้ตามสำนักใดๆทั้งสิ้นนะแต่ผมว่ามี9งวดนี้มี9เพราะว่า ปีนี้เป็นปีมะโรงนะครับเป็นปีงูใหญ่หรือว่าเป็นปีพญานาคเป็นหรือปีมังกรทอง เพราะว่าทำสูตรได้มานะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลขเด่น4ตัวมา1ตัวแล้ววันนี้ผมเพิ่งปล่อยไปในห้องผมเพิ่งปล่อยไปเมื่อตอนเที่ยงบ่ายโมงเนี่ย ซื้อลอตเตอรี่นะ9559 9229งวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ที่มี9 ผมว่ามี9งวดนี้รัฐบาลงวดแล้วเสียดายเลย เม็ดเดียว541ไม่มามา544เสียดายครับ มาอยู่54แต่ว่า ดันออก544ครับงวดนี้รัฐบาลนะ แล้วเนี่ยรถเพิ่งมาเนี่ย แต่ว่าในห้องนะผมปล่อยไปตอนเที่ยง ผมปล่อยไปตอนเที่ยงให้ซื้อเลขลอตเตอรี่9 9 5 5 9 9 2 2 9เน้น92ผมวันนี้ชอบ92มาก ส่วนเลข4ตัวมาตัวหนึ่งนี่เอาไปเดี๋ยว ฝากแม่ๆลง YouTube ด้วยนะ นี่ ผมเพิ่งทำวันนี้เนี่ย2459มาตัวหนึ่งครับ มันไม่ค่อยเห็นนะมันมืด สวัสดีนะเนี่ย2459มาตัวหนึ่งเนี่ยเพิ่งลงวันนี้เลยวันที่5แล้วนี่คือลอตเตอรี่ให้ไปหาซื้อนี่ก็ลงวันนี้เพิ่งทำวันนี้ มันมืดหน่อย เดี๋ยวผมจะให้แม่ๆดูแป๊บนึง เนี่ยเห็นไหม9229 9559เน้น92เพราะงวดนี้ผมว่ารัฐบาลต้องมี9แต่ว่าไม่ได้ตามสำนักอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวจะพาไปดูด้านเลขทะเบียนรถอยู่นั่น เป๊ะเลย อันนี้จะเป็นปู่นะปู่ยังไม่มีเสียงเสียงเขามาทำวันไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามา
พรุ่งนี้จะมาปั้นเสียงนะครับเพราะว่า
ปั้นแล้วแต่เอามา
ปั้นคือปั้นมาจาก ขอนแก่นนะครับแล้ว
แชร์สัก10 คนต่อห้อง
เดินทางมา2 วันนะครับปู่เดินทางมาจากขอนแก่น
โอเคไหมระยะ
ได้ แชทถามแอดมินได้เลยนะ
ได้
แล้วนี่เลขลอตเตอรี่ไปหาซื้อไว้ เลขเด่น4ตัวมาตัวหนึ่ง2459นะครับ อันนี้ลอตเตอรี่ไปซื้อเน้น92วันนี้เปิดขายแล้ว บังเอิญ นะ เป๊ะเห็นไหมครับ5992ผม ไม่มีความบังเอิญในโลกหรอกครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มาเพราะว่างวดนี้ รัฐบาลหลายสำนักหลายจันฟัน9ผมว่าต้องมี9ครับเพราะว่างวดที่แล้ว ออก89 89กับ44ผมบอกเลยนะงวดนี้รัฐบาลผมมาเด่น เลขออกวันพุธกำลังวันมี2มี4มี8 2495เนี่ยมาตัวหนึ่งครับ จับให้ได้3ตัว592ก็สวย592 495อย่าลืมนะวันนี้นอยลาวเอาไปเล่นด้วย เป๊ะเลยทะเบียนรถอะไรมาตรงกับเลขที่คิด วันนี้ปล่อยเลขลงไปในกลุ่มกะว่าจะไลฟ์สดตอนหวยลาวครับ แล้วทีนี้ ไม่น้อยไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเดี๋ยวผมไปดูตัวหนึ่งเป๊ะเลย592ก็สวย459ก็สวยอย่าลืมไปเล่นนอยลาวนะ นี่ ให้ดูอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวผมเปิดเพิ่มเสียง เดี๋ยวเพิ่งลงวันเนี้ย2459มา1ตัวล้าน%เนี่ย2495มาจริงๆตรงกับเลขรถเป๊ะเลยทะเบียนรถ725592แล้วงวดนี้9ดังมาก มี9งวดเนี้ยรัฐบาลยังไงก็มี9เพราะปีนี้เป็น ปีมะโรงหรือปีงูใหญ่หรือว่าเป็นปีมังกรทอง แล้วงวดที่แล้วออก89ผมบอกแม่ๆไปแล้วอันนี้ลอตเตอรี่ ผมบอกแม่ๆพี่ๆไปแล้วใช่ไหมว่าเดือนธันวาระวังเลขมงคล ผมถูกลอตเตอรี่4ใบงวดที่แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมถูกลอตเตอรี่4ใบเพราะผมไปซื้อเลข89ผมบอกแล้วว่าเดือนธันวาระวังเลขมงคลผมซื้อหมดเลย95 89 98ผมถูก4ใบแล้วก็ถูกเลขหน้าอีก2ใบ ผมซื้อในแอปสีเขียวไม่ใช่แอปสีเขียว แอปสี เนี่ยผมถูก เนี่ยผมถูกเลขหน้าเนี่ยผมถูก2ใบ ผมถูก648 2ใบแล้วผมก็ถูกอันนี้ ไหนวะ แล้วผมก็ถูก89อีก4ใบ นี่ผมถูก648แล้วก็ถูก89อีก2ใบสถานก่อสร้างอยู่ระยองครับ อยู่ อำเภอบ้านฉาง ตำบลสำนักท้อนนะจังหวัดระยองนะครับ บ้านเลขที่มันก็ออกไปแล้วนะครับผมบอกเลย แต่คิดไม่ถึงครับบ้านเลขที่อ่ะ44ก็ออกไปแล้ว44ออกไปแล้วบ้านเลขที่ครับ มันวนอยู่เนี่ยแหละครับ เมื่อเพราะว่าผมตอนผมนั่งสมาธิอ่ะผมเห็นเลข541ผมเอามาทำเม็ดเดียวโอ้โหพอรัฐบาลออกมา54โอ้โหตัวสุดท้าย7ก็ไม่ได้ ดันออก4เฉยครับ โอ้แบบเสียดายครับเพราะว่า ผมบอกแล้วว่าคือปกติผมไม่ชอบเลข54ไงแต่ผมให้เม็ดให้ตัวอ่าน54แล้วบังเอิญ54ไปตรงกับหลายสำนักไงเลขก็เลยน่าจะหลบออกเบิ้ลเลย แต่งวดนี้ผมว่ามี9เพราะผมไปดูสถิติมาแล้วผมแต่ผมชอบ92กับ95 92 29 95 59ผมไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว ใครจะไปซื้อตามก็ได้เดี๋ยวผมไปดูงวดนี้ ไปซื้อวันนี้ไปซื้อมา30 ใบแล้ว ผมเน้น9อย่างเดียวเลยงวดนี้นี่ ได้ดูก่อนเพื่อนเลยนะ นี่จะมี88 94 95 92 49 92 29 98 88 95 889แล้วก็29 95นี่ผมซื้อไม่ได้ครับซื้อไม่ทัน ปิด เขาซื้อหมดผมได้แต่9ผมได้แต่9ผมได้แต่95แต่59ผมไม่ได้ใครดูไม่ทันดูย้อนหลังเด้อสวัสดีครับ